สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดี อีกหนึ่งรอบสำหรับวันนี้ นะครับส่งงานรอบเย็นครับส่งงาน ช่วงเวลา โรงเรียนเลิกพอดีเลยนะฮะ แจมฮะสเต็ปฮิตอีกแล้วสเต็ป แฟนไม่ว่าจ่าไม่จับมาล้อไม่ล้นนะครับ8 นิ้วครึ่งอีกแล้วนะครับงานดีขายดีจริงๆช่วงนี้ กระแสมาครับนะออกทุกวันเลยออกทุกวันเลยนะครับ TE 37นะ TE 37รัดด้วยยาง 255/50/18 37 งานสติ๊กเกอร์นะครับ งานสติ๊กเกอร์ ความกว้างของ ล้อแม็กหน้าล้อแม็ก8 นิ้วครึ่งนะครับ8 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต30นะฮะแล้วก็ ลงตัวจับคู่กับยาง 255/50/18 ยางสเต็ปยีราฟแคละ ที่สำคัญ เอาไม่ล้นนะเอาไม่ล้นวันนี้คุณลูกค้าจากบางบอนนะครับบางบอน นะฮะบอกว่าเมื่อวานมาดูทำเลแล้วมาดูหน้าร้านแล้ววันนี้ เอารถมาจัดรอเลยนะครับได้เลยได้เลย นะฮะ จัดให้เลยครับผมแน่วันนี้คุณลูกค้าเลือกสีม่วง ฝาดุมสีม่วงน็อตล้อสีม่วงนะครับ แล้วก็ดุมหลังพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับสเต็ปล้อไม่ล้นเน้นย้ำพี่ๆนะน่าจะเห็นผมหลายรอบแล้วแหละนะครับเรื่องล้อไม่ล้นนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะฮะบอกแนวทางนะครับสำหรับสายแคละตัวเตี้ยนะครับ จะได้เดินทางสบายๆ นะฮะไปไหนมาไหน ตลอดนะปลอดโปร่งนะครับสวัสดีพี่หลุยฮะพี่หลุยบอกสวยครับนะขอบคุณครับพี่ฝากแชร์ด้วย นี่ฮะ ด้านขวามือแบบนี้แบบนี้ ไปไหนก็ได้ครับนะ โตแบบ <laughs> เปลี่ยนทดแทนยางเก่านะครับทดแทนยางเก่า นะฮะยางเก่ายางเดิมนะครับสุดจัดในย่านนี้ขอบคุณพี่บรรเจิดครับผม นะพี่บรรเจิดนี่ก็ สาย หน้าหล่อเหมือนกันนะครับ ดีแม็กหน้าหล่อเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะสเต็ปล้อไม่ล้นประมาณนี้วันนี้มีจัดทรงด้วย มีจัดทรงเตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ ลำนี้เป็น X Series นะครับ โหลดหลัง2นิ้วเห็นแดงๆตรงนู้นไกลๆนะฮะโหลดหลัง2นิ้วหน้ายังเท่าเดิมอยู่หน้าเชิดไว้ก่อนคุณพี่บอกว่าขอลองเอาหน้าเชิดไปใช้งานดูก่อนนะครับ แต่ผมว่ากำลังหล่อเลย นะฮะ หลังลง2นิ้วนะระยะ ห่างระหว่าง ซุ้มล้อกับยางเนี่ยกำลังแซบพอดีเลยนะครับทีนี้ก็มาเหลือไล่ข้างหน้าแต่ข้างหน้าเอาหน้าเชิดไว้ก่อนรอบนี้เอาหน้าเชิดไปใช้งานก่อน นะครับนะ นี่ขนาดยังไม่เอาหน้าลงนะ กระบะยังดูเป็นเส้นตรงแล้วนะครับ ประมาณนี้ รถคอกรถคอก นะรถอเนกประสงค์ก็รอได้นะครับ ชุดนี้เท่าไหร่พี่ณัฐพลปั้นทองชุดนี้ 21,900 บาท นะครับ 21,900 บาทจำไว้เลยพี่ชุดหลบจ่า ชุดหลบจ่าแฟนไม่ว่าจ่าไม่จับ 21,900 บาทนะครับเป็น TE37 งานสติ๊กเกอร์ นะฮะ มีแต่6รู นะครับ8นิ้วครึ่งมีแต่6รูนะครับเป็นงาน สติ๊กเกอร์นะครับเหมาะกับ รถ ยังไงดีอะ D-Max เชฟนะฮะ All New หรือเป็น 1.9 ได้หมดนะฮะได้หมดและสดชื่นด้วยนะฮะแบบนี้ ล้อไม่ล้นแบบนี้ครับ พี่ๆนะท่านไหนที่เจอปัญหา ออกต่างจังหวัดทีนึงเนี่ยกังวลนะฮะเป็นกังวล เสียวจังเลยเวลาเห็นรถเบรกต่อกันยาวๆนะฮะใจไม่ค่อยดีแล้วตุ้มๆต่อมๆแล้ว นะครับก็นี่เอาชุดนี้ไป นะครับสวัสดีพี่ปิยพงศ์ครับผมนะขอบคุณครับ FC นครพนม สวัสดี FC นครพนมด้วยนะครับผมอ่ะ ชุดนี้เซตนี้นะครับของแถมครบนะฮะน็อตล้อฝาครอบเบรกปลอกกันสั่นฝาปิดดุมเป็นโปรโมชั่นแถมเสริมเข้าไป นะครับปกติต้องซื้อแยกอันนี้แถมเสริมเข้าไปนะครับนี่ฝาปิดดุมตัวนี้แถมมาเลย นะครับเลือกสีได้นะมีม่วงมีแดงมีน้ำเงิน มี ฟ้านะฮะแบบนี้แบบนี้ นี่ครับนี่ครับ ชุดหลบจ่า ชุดหลบจ่านะครับ ฝากพี่ๆนะด้วยนะฮะถ้าไหนสนใจชุดหลบจ่า นะครับ Jack Automax นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับ จะแม็กจะท่อจะจัดหล่อแต่งทรงนะไม่ต้องรองุดหงิดครับสกิดเลยนะ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามารับชมที่เสียสละเวลามีค่านะครับเข้ามารับชมกัน นะผมก็อยากจะ บอกประชาสัมพันธ์นะครับชุดหลบจ่ามีแล้วนะครับมีแล้ว นะฮะ นี่ฮะ พี่ๆนะท่านไหน ใช้ รถสเต็ปนี้แนวนี้อยู่นะฮะแนวทางออกมาเป็นแบบนี้พอเปลี่ยนล้อแล้ว นะครับพอจัดล้อหล่อแล้วมันออกมาแนวนี้นะอันนี้โหลดหลังอย่างเดียวครับโหลดหลังอย่างเดียว2นิ้วข้างหน้าเดิม ข้างหน้าเป็นสเต็ปเดิม ขอบคุณพี่เพชรฆาตครับบอกงามอีกแล้วพี่ณัฐพลรับ turn ครับพี่รับ turn ฮะก็เดี๋ยวมา ดูแม็กดูยางกันนะครับราคา turn ก็มาว่ากันหน้าร้านนะครับนี่อย่างชุดนี้อ่ะ คุณพี่บอกว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะแล้วก็อยากจ้าบอยากหล่อด้วยนะฮะเลยเปลี่ยนชุดนี้หล่อด้วยปลอดภัยด้วยนะครับนะปลอดภัยทั้งในการขับขี่ปลอดภัยทั้งในการ ทั้งกฎจราจรนะครับหน้ายางกว้างขึ้นก็ยึดกับถนนได้ดีขึ้นนะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อย นะครับขอบคุณมากที่รับชมกัน นี่ Jack Automax นะครับวันนี้ อ่ะ ผมไปแล้วนะครับขอบคุณมากเลย นะครับสวัสดีครับผม